สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับผมพี่น้องป้องไปนะครับผม เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู้ขู่สู้คนพี่น้องครับผม มือนี้พี่น้องบรรยากาศนะครับผมในสำนักงาน ช่วงสวยๆพี่น้องประมาณเที่ยงสิบ่ายพี่น้องครับผม นะครับฝนลิ้นพี่น้องฝนลิ้นเริ่มลิ้นตั้งแต่ตีสามพี่น้องครับผมตัวนพรัตน์ซ้อมลำเลียงแล้วประมาณตีสอง เหตุภารกิจอย่างส่วนตัวของเจ้าของแล้วแล้วก็จะประมาณตีสามกว่าๆพี่น้องครับผม จังสิได้นอนนะครับ บรรยากาศยามฝนตกพี่น้องโอ้ พี่น้องครับ ชินหอดผู้เวียงแล้วพี่น้อง ครับพี่น้อง ผักนางตูแม่พี่น้องผักนางตูต้นบักฮุง ต้นกะเพราพี่น้องกะเพราตลาดบ่นี่ หอมเปรย์บักฮุง บักนาวจังจังว่าเป็นหน่วยแล้วไหมพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้อง ป๊าดติโถ ตัวได้ปลูกนี่ประมาณปลูกแต่บักต้นบักฮุงพี่น้อง ปลูกต้นบักฮุงกับอาจารย์ลอย นอกนั้นก็น่าจะเป็นเอ่อพ่ออ้วนนะครับพ่ออ้วนเพิ่นมาเสริมใส่อีกพ่ออ้วนเพิ่นเพิ่นปลูกเป็นนะครับ นี่ผักเอานี่ใบอิหยังเนาะนี่เนาะ ผักน้ำตูโหระพาพี่น้อง วันนี้หัวซิงไคพี่น้องครับป้าติโถ แต่ได้ว่าต้มไก่ต้มกาเนี่ยบ่ได้ ไปหาทางอื่นยากพี่น้อง ในสำนักงานแบบเศรษฐกิจ อ่าพออยู่พอกินพี่น้องมันเศรษฐกิจพอเพียงนะพี่น้องเศรษฐกิจพออยู่พอกิน คือนี่ก็ซ้อมนี่แหละพี่น้องครับ ทั้งซ้อมเต้นและทั้งซ้อมลำเลียงพี่น้อง ซ้อมสองอย่างพี่น้องครับ ไปยาวแล้วนอนนี่เด้อพี่น้องเด้อจักรยานเราก็อยู่นี่แหละพี่น้องนี่นี่นี่จักรยานคันแดง อึ๊บโอ้ ขออนุญาตวางผมด้วยพี่น้องครับผม อึ๊บ อ่า โอ้พี่น้องบรรยากาศดีครับพี่น้องครับ เอาพยายามเรานอนอยู่ทางนี้ตัวนี้เพราะมันเรานอนโอ พี่น้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนดูพี่น้อง ไปแต่คิดฮอดบ้าน <laughs> โอ้ย ทางภูเวียงสิตกบ่บุนี่พี่น้อง ฝนทางภูเวียง โอ้ย ฝนตกมาแล้วปลาก็สิมักเนาะพี่น้องเนาะน้ำใหม่ ไทบ้านแพงก็สิลงไปตึกแหอยู่อั่นหัวตะพานพู้นล่ะพี่น้อง อยู่ขวาหม้องขวม อ่าห้วยพู้นล่ะพี่น้องนะครับ เบิ่งดูพี่น้องพี่น้องโอ้ สะออนสะออน บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปทางใดก็พ้อแต่เขาพี่น้องสุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวพาไปชมอีกมุมหนึ่งในสำนักงานเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับขณะนี้ก็ <coughs> ฝนก็เซาลิ้นแน่แล้วพี่น้องครับฝนเซาลิ้นแน่แล้ว บรรยากาศก็ดีพี่น้องครับผมแดดบ่ออกนะครับ ในการซ้อมก็สิบ่ได้ร้อนบ่ได้อ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ยามซ้อมก็สิเย็น นะครับ ในครัวก็ เฮ็ดแนวกินพี่น้องครับ แล้วก็มื้อนี้ก็มีลูกชิ้นพ่อป่วงคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับ
บ่ได้อ้วนย้อนซื้อไม่เดียว
มื้อนี้มีลูกชิ้นพ่อป่วงคือคือเก่าพี่น้องครับ
เมื่อวานเพิ่นเหมามึงได้กินอัน
ไปไสล่ะแม่
มึงยังมึงยัง
โอ้ เสียกันเปียด
มึงก็ได้กินหน่อยแท้
แม่เจ้ากำลังเฮ็ดแม่เฮ็ดหยังอ่ะ
แต่เก่ามึงก็จะหอบ
หมูกับทอดปลา
ไปพุ่น
พดกินสวยเตะ
มึงไปเดี๋ยวนี้มีความรักเลย
กินสวยบ่
เออมือประชุมนั่นเห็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 นตอบแชทอยู่
โอ้
หรือไม่รักเราอย่างเห็นได้เพิ่นว่า
บ่แม่นทอดกินสวยสิดอก
มึงต้องต้องหาน้ำปิดปากกู
ครับโอเค
มึงต้องซื้อลูกชิ้นกูตัวห้าสิบบาทเอามามาจำไว้
พี่น้องผู้จักเพิ่นเขารถ
โอ้พี่น้องมื้อนี้ก็มีลูกชิ้นคือเก่าเด้อพี่น้องครับ
จะหามาเขา เขาเขาบอกโอนเงินให้เพิ่นนี่ได้โอนยากนะหรือไม่รักเขาแล้วเพิ่นนะ
ป๊าดโธ่
โอ้ย มึงนี่เป็นคือบักใหญ่เป็นตะยานล่ะอีหลี
บอกว่าตัวบุญอ่ะ
เอาแม่นหยังเว้าเรื่องหยังกันอยู่นี่พ่อ
ผู้สาวรอเอาเงิน
นั่น
พ่อก็เลยเตือน
เดี๋ยวความหวังดี
เฮา เฮาเป็นจังซี่ เขาบ่มีรักแท้กับเฮาดอกมีแต่เขานี่มาหวังปอกลอกกินเงินเฮานั่นล่ะ
เออ <laughs>
เบิ่งเจ้าของเนี่ยรออยากฟ้ามาดินเนี่ยกับใคร
เย็ดบัดนี้
เปิดว่ากันได้เสื่อมเลยต่ำคนดิเนาะ รอดจากฟ้าฟ้าดินแย่กับใครบ่นะ
เขาอันเรียนน้ำเจ้าของเขาว่าน้ำเจ้าของเขาว่าเจ้าของเป็นตลก
เออ
เป็นเพชรลำเพิ่นซื้อดอก คือว่าจะเห็นงามด่าเขาจี
ผู้ใดเดี๋ยวนี้พี่เฮ้ยว่าอย่า
ผู้สาวทางไหนบู
อย่าว่าแม่หอยเด้อ
ผู้สาวเราว่าผู้สาว
อย่าว่าแม่หอยเด้อ
เมื่อคืนนั่นประชุมพ่อก็เลยเห็นว่าเอาบักนี้มันก้มหน้าเฮ็ดหยัง
โอ
ก็เลย้จะจองซองเบิ่งอันเพิ่นง้อผู้สาวผู้สาวเครียด บัดนี้ผู้สาวบอกก็เลยอ่านเบิ่งคักๆผู้สาวบอกกัน เติมเงินให้เงินโอนเงินให้
นาน
บัดนี้มันก็เลยว่าอีหยังดอกมันเล่นซอยกับเขาอยู่เขาก็เลยว่าหรือไม่รักเขาแล้ว
ว่าน นั่นเจ้าเรียนซอยพร้อม
เออ เออ
หรือเวลาเขาแล้ววะติ
เหรียญทั้งใส่เหรียญทั้งแหวน
กกติกาจันเรียนท่าที่ว่าบ่มีเงินโอนให้เขาแม่ก็เลยแบบอันนั้นก้อนแม่
เออก็เลยบอกว่าถ้าเขาบ่มีเงินสิบ่ฮักเขาติติ
เออเขา
ทำนองนี้แหละวะติ
เขาก็เลยว่าหรือไม่รักเขาแล้วแม่
เออ
เพิ่นเฝ้าเห็นเพิ่นเลี้ยว
กี่บาทได้แม่
เพิ่นเห็นพออ่านแชทเพิ่นอุ้ยพอนะ
<laughs>
โอ้ยเบิด
แต่เรื่องนี่แต่เรื่องนี่
เมื่อคืนนี่แม่
โอ้เอาปานนั้นอีหลีติพี่
อือ
โอ้เดี๋ยวคือยอมรับไว้แท้
เอา นี่ปิดบังให้หนังเนาะ
อยากปิดผลปิดบ่อยู่
เออโลกเปลี่ยนมา
ที่บอกให้
พี่น้องก็ได้ยินเบิดแล้วว่าจีได้ไลฟ์สดติ
เออความลับมันบ่มีในโลกดอก
เออ
ก็ไปปิดบังมันเถอะนะแม่
ตัวเพื่อนตัวใดตัวเจ้าของตัวบ่ได้ดิ
แม่นครับ
อืม
โอ้วันต่อตีเอามื้อนี้ก็มีลูกชิ้นคือเก่าแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวตัวเองไม่รับเขาแล้ว
พี่น้องอย่าลืมเมาเด้อพี่น้อง
แปดเก้าสิบยี่สิบ
ลูกชิ้นนี่
มื้อนี้ลูกชิ้น
ก็เบิดมื้อนี้ก็สิเป็นหน้าที่แม่แอนเด้อแล้ว
อืม
โอ้แม่แอนมาทอดไข่ให้
บ่ เป็นเมา
โอ้ติ
เออ
ว่าให้เพิ่นมาทอดซอยซั่นดอก ลูกชิ้นปลาเส้นแล้วก็ลูกชิ้นแฮมอันบักพริกบ่เพิ่นพี่น้อง
ยี่สิบยี่สิบแปด เก้าสามสิบ
พี่น้อง
อ้ำ โอ้มื้อนี้บ่มีฮอทดอกติพ่อ
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สาม
นี่ท่านได้เสียบคุณ
เอ้า
ห้าสามหก
โอ้โอ้อยู่พี่อยู่พี่พี่น้อง
พี่
สามเจ็ด
ปาด
พี่พี่น้อง
สามแปดสามเก้า
มาเบิ่งมาเบิ่งจ้าว่า
นะครับ
สี่สิบไม่แน่
โอ้ลูกชิ้นปลา
สวัสดีร้อยสิบสองท่านโอนไปเท่าไหร่แล้วเสีย
ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้น
เสีย
อันนี้ลูกชิ้นหมู
ลุงใดถามผู้ใดเนี่ยเดี๋ยว
ฮะ ผู้ใดผู้ใดหยีก
ลุงจิตถาม
โอ้ฮอทดอกอยู่พี่พี่น้องครับ
ครับ
โอนไปเท่าไหร่แล้วเสีย
โอ้ย
ห้าห้าเสียออกนะถ้ายกครับสีเลี่ยงธรรมศาสตร์บ่ได้ดอกกันว่า
อืม
ดีจ้าอะไรเพิ่งเข้ามาด่าแล้วด่าใครยังไม่ด่า
เนาะ
ตกหอดวันที่ยิ้มหาพุ่นขายดีบอ
เมาเด้อพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจ
ดูข่าวข้าน้อยจ้าเตือนใจแมนอยู่แม่
อยากเมาให้
เป็นหมอลำพร้อมด้วยเสียซื้อหมอลำบทวงการหมอลำโอ้
อ่าทีมงานนักดนตรี นะครับผม
โอ้
แล้วก็
สาวธนามท่าพระ
อ่าทีมงานแดนเซอร์ศิลปินนะครับผมคอนวอยนะ
จะออกจะเสาเด้อหาไม่หาไม่ ถ้า
ครับครับ
ครับพี่น้อง
มักย่ายปวงนี่ อย่าออกบ่หลอก
เออ
หืมจะของบ่หึงเขาตีแปดหมอบ สวัสดีครับคุณนายที่สามสวัสดีครับคุณแม่มิสุดา
ลูกกินพี่น้อง
มาจอบฟังข่าวตลกเสียออก
ขายไม่เท่าใดนี่แม่หอย
สิบบาท
ยายปวงสอนลูกหลานดีแล้วเบิ่งแย่งลูกหลาน
ทำไมเห็นบอก
เออครับ
เด้อ ยายผัวปานแบบ
ทำไม
ขายแต่ไม่แต่ไม่ก็สิบบาทติ
มาก่อน
ทำไมกับสิบบาท
สวัสดีค่ะยายปวงพี่ต้อมก
ปาดใส่
มีลูกชิ้นกับสิบบาททำไมกับสิบบาท
ทมสวัสดีจ้า สวัสดีพี่ต้อมจ้าพี่ต้อมก็เป็นหนึ่งในผู้เหมาในวัน
ปลาเป็นโอ้
ให้เลือกเอา
นี้นะจ๊ะเหลือหลายบ่ยาย
แต่
เอาทั้ง
ลูกชิ้น
ไม้ก็สิบบาท
กูพัน
เอาทั้งไม้
ใส่ลูกชิ้นแล้วก็สิบบาทเหมือนเดิม
เด็กขายยักไม่อยู่
เอาทั้งไม้ทั้งตอนแล้วสัน
<laughs>
ผู้ใดสิกินแต่ไม้เนาะบ่แม่นปวก
มาเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดเมาลูกชิ้นแม่ปวง นี่ เรากำลังเสียบอยู่
โอ้ สัมภาษณ์บริการก่อนนะ
เอา เพิ่นพี่น้องใหญ่เพิ่นได้ขายพี่น้องเฝ้ามาเลย
พ่อยาวสวัสดีครับ
ครับผม
กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวออกหิวแล้ว
ไปกินลูกชิ้นบ่
เดี๋ยวออกหิวแล้ว
ว่าหิวจะในใบใบสวง
คนยังบ่เลี้ยวเนาะ
ติเออเพิ่นแล้วก่อนพุ่นล่ะสิมีอันอันคนเมาให้อยู่ดอกบ่ยากดอก
จอบพี่น้องเรียกพี่น้องเพิ่น
นอนใส่เมื่อคืนนี่มาให้สัมภาษณ์เนี่ย
กลางเต็นท์นอนเทิง
ฮะ
นอนอยู่บนเวที
ติ โอ้พ่อยาวบริการเป็นลำเพลินนะพี่น้องโอ้โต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 
ไม่ละสิบบาทสิบ
บ่
มาคักแท้
บาทพี่น้อง
กลางเต็นท์นอนก็บ่ไร
โฆษณาเพิ่น
ฝูงยุงเป็น
เป็นหยัง
โฆษณาระบอกราคา
ฝูง
ติ
เพิ่นได้ไหม
บ่
มายุ่ง
ไม่ได้ที่บาทพี่น้องนะครับกับผู้ใดชื่อ
บ่มีบ่คือบ่จูดยากันยุง
จูนก็เอามันบ่อยู่
สิบไม่
ติ
ไม่พี่น้องเขียน
แถมสิบไม่
ปาดใครตัวมาอันโจมเจ้าลงให้นะ
คือดีแท้เนี่ย
ไปถามข่าวพักพวกไอ้
ดีหลี
ป๊า
สาวหน่อย
ด
เต
ยุ่งถล่มกันวะ
เอา
อ่ะ
เอา
ยุงถล่มยุง
ซื้อทิปไม่แถมทิปไม่ไปน้ำตูเลย
ยุงก็ฝนเดี๋ยวนี้
ตัวตัว
ครับ
โปรโมชั่น
ฮะ
ซื้อสิบแถมสิบ
โอ
ซื้อสิบแถมสิ
้
หนึ่งแถมหนึ่งแม่
บเนี่ย
ซื้อสิบแถมสิบ
เนี่ยซื้อสิบแถมสิบ
เนี่ย
อือ
ปาดเอาเมียพี่เจ้า เอาเมีย
โอ้ย
เนี่ยจังสั่นแล้ว
ซื้อสิบแถมสิบไปในตัวเลย
โอ้ยดอก
อืม
พอเราขายเขาบ่เล่นเขาเล่นบ่ถอดไม่
แม่นแม่น
แถมไม่ไปน้ำน้ำ
เสียไม่ไปน้ำ โอ้ยเนาะ สิบไม้คือว่าเอาหน่วยเดียวแต่ว่าแง่เข้าไปสิบไม้พี่น้อง
นี่ครับ
อ่ะพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ตัวนพรัตน์ขอลงลาไว้สนิทเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมนะครับผม
ขอล่าลงเป็นลงล่า
โอ้ขอลาลงนะครับ ขอลาขอลงขอลาลงไว้สำนี้พี่น้องครับผม
บอกเป็นพร้อมได้เลย ขอลาลง
ขอล่าลง
ลงลาลงลงละ
ลาลงล่า
คลิปหน้าพอกันไหมในช่องตัวนพรัตน์คือเก่าคือเดิมนะพี่น้อง
ก็อยากว่าก็ว่าบ่เถียงเนาะ
อย่าลอยนะเหมือน
เอาขอลงลงลาลงไว้สำนี้สวัสดีครับ
ลงล่ากันแล้วสิว่าลงให้